จอมทัพที่ 8 ตอนขบวนการซือเจ๊ คุณหนูขอรับ ฮูหยินใหญ่ให้ข้ามาเชิญท่านไปเรียนเย็บปักที่เรือนใหญ่ขอรับ ชิ้นขนมเปี๊ยะในมือของหยวนเมิ่งซือร่วงลงพื้นทันทีเมื่อพ่อบ้านเย่เผิงกล่าวจบคุณหนูเป็นอะไรเจ้าคะเสี่ยวอิงมองคุณหนูรองนั่งตัวแข็งทื่อราวกับรูปปั้นหินไปแล้วในตาหงกระพริบถี่ เอ่ยถามพ่อบ้านเย่เผิงเสียงตะกุกตะกักอย่างไม่เชื่อหูตนเองพ่อพ่อบ้านเย่เผิงท่านท่านพูดอีกรอบสิ ฮูหยินใหญ่เรียกพบท่านเพื่อไปเรียนเย็บปักขอรับ ประโยคดังกล่าวดังขึ้นจากพ่อบ้านเย่เผิงอีกครั้งย้ำเตือนให้สมองของแม่ทัพน้อย เริ่มดีดลูกคิดหาหนทางหนีด้วยความเร็วแสงอ่าพ่อบ้านเย่เผิงกลับไปเรียนท่านแม่ด้วยว่าข้าสักครู่จะตามไปขอรับพ่อบ้านเย่เผิงประสานมือก้มหัวแล้วขอตัวออกจากเรือนจื่อเถิงไปแล้วแจ้งข่าวแก่เฉินเหมยจูให้ทราบเสี่ยวอิงช่วยทำผมเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ข้าทีหยวนเมิ่งซือนั่งอยู่หน้าคันช่องทองเหลืองโดยมีสาวใช้หวีผมจัดทรงให้ใหม่คุณหนูเจ้าคะบ่าวว่าปิ่นปักผมดูจะเหมาะกับการไปพบฮูหยินใหญ่มากกว่านะเจ้าคะเสี่ยวอิงมองเรือนผมดกดำสลวยถูกเกล้าขึ้นครึ่งศีรษะสวมด้วยเครื่องที่ครอบผมรวบตึง แม่ทัพน้อยส่งยิ้มบางผ่านคันช่องทองเหลืองอย่างพอใจแล้วค้นเสื้อผ้าชุดใหม่ที่รัดกุมคล่องตัวมากกว่าเดิมลุกไปเปลี่ยนหลังฉากนางชะโงกหน้าสั่งการสาวใช้ให้จัดเตรียมอุปกรณ์เย็บปักล่วงหน้าไปยังเรือนใหญ่ก่อนเสี่ยวอิงเจ้าล่วงหน้าไปก่อนได้เลยข้าว่าจะเก็บดอกไม้ไปฝากท่านแม่เสียหน่อยเจ้าค่ะคุณหนูการที่นางมีท่าทางอ่อนข้อเชื่อฟังมารดานั้นดูว่าสาวใช้อารมณ์จะดีเหลือเกิน จนรู้สึกอยากร่ำไห้เสียเดี๋ยวนั้น เงี่ยหูฟังว่าเสี่ยวอิงเดินออกไปจากเรือนจือเถิงแล้วหยวนเมิ่งซือค่อยจิกปลายเท้าย่องไปทางประตูด้วยความเงียบเชียบที่สุดเท่าที่จะทำได้คุณหนูทำอะไรหรือขอรับ บ่าวชายของนางไม่รู้ว่าโผล่มาจากที่ใดส่งเสียงทักเบาๆก็สามารถทำให้ทัพน้อยสะดุ้งจนตัวโยนมือเรียวยกขึ้นตบอกแผ่วเบาปลอบขวัญตัวเองซือเจ๊หัวใจเกือบจะวายเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าการหนีมันช่างยากเย็นยิ่งนัก ข้ากำลังจะไปเรือนใหญ่ใช่ใช่ข้าจะไปเรือนใหญ่เจ้าเจ้ามีอะไรหรืออาหยาง เปล่าขอรับ บ่าวเห็นคุณหนูยืนอยู่ตรงนี้ ได้สักพักแล้วเหมือนกำลังหลบผู้ใดหยวนเมิ่งซือหัวเราะกลบเกลื่อน เอื้อมตบไหล่บ่าวชายไปสองสามที คิดมากไปแล้วอาหยางข้ากำลังนี่ไงข้ากำลังมองหาดอกไม้งามๆไปฝากท่านแม่นางเด็ดดอกไม้ใกล้มือที่เหลือบเห็นเข้าพอดีให้อีกฝ่ายดู ดอกไม้ในสวนมีมากมายเหตุใดคุณหนูไม่ให้เสี่ยวอิงไปเด็ดในสวนล่ะขอรับโว้ยคนหล่อเขาช่างสงสัยเป็นกันแบบนี้กันทุกคนเลยหรือ ปล่อยซือเจ๊ไปสักทีเถอะไหวละหยวนเมิ่งซือเหงื่อตกมองบ่าวชายเลิกลักพลางควานหาเหตุผลมาสกัดเขาให้หลุดจากนางเสียที ข้ากลัวว่าท่านแม่จะเบื่อหาดอกไม้ชนิดอื่นไปบ้างก็น่าจะดีอาหยางเจ้ามาซักไซ้ข้าด้วยเหตุใดกลับไปทำงานได้แล้ว นางโบกมือไล่บ่าวชาย ซึ่งไม่รู้ว่าวันนี้ภูตผีตนใดดลใจให้เขาช่างซัก ช่างสงสัยนักยืนดูอาหยางหายกลับไปทำงานจนมั่นใจแล้วจึงค่อยย่องออกไป เดินไปตลอดทางก็ซ่อนตัวตามพุ่มไม้ใบหญ้าไปด้วยหยวนเมิ่งซือมองซ้ายและขวาอีกทีไม่มีผู้คนหรือทหารเดินยามจึงใส่วิชาตีนผีพุ่งออกจากจวนด้วยความรวดเร็วใต้ต้นไม้อันแผ่กิ่งก้านให้ร่มเงามีสองบุรุษและเด็กชายตัวอ้วนกลมกำลังนั่งเดินหมากพลางมองตามหญิงสาวซึ่งบัดนี้วิ่งป่าราบออกนอกจวนไป วันนี้นางดูคึกคักกว่าทุกวันเฉิงอ๋องต้าจวินยังคงจ้องมองประตูจวนว่างเปล่าแม้ว่าหญิงสาวจะวิ่งหายลับตาไปนานแล้วก็ตามดวงตาคมกริบอาจมองประมาณพุ่มไม้สูงหนาแล้วพิจารณาในใจพุ่มไม้พวกนี้คงขึ้นทึบบดบังจนนางมองไม่เห็นกระมังว่ายังมีพวกเขาสามคนนั่งอยู่หรืออาจมัวแต่ให้ความสนใจในการวิ่งเพียงอย่างเดียวจะมีอันใดเล่าเห็นว่าเมื่อวานท่านแม่ถึงกับสั่งปิดจวนห้ามผู้ใดเข้าออกหากซือเอ๋อมิยอมวัดตัวตัดชุดไปงานเลี้ยงดูแล้วท่านแม่คงเริ่มจริงจังกับการหาคู่ให้นางอย่างมากทีเดียวเมื่อคืนข้ายังต้องฟังนางโวยวายอยู่กว่าค่อนคืนจนพอใจจึงถูกปล่อยตัวกลับเรือนหยวนหยูเหวินลอบมองอ๋องหนุ่มที่ยังคงมีกิริยาเงียบสงบเช่นเคยเขาจึงฉวยโอกาสกล่าวต่อทันทีข้าเห็นว่าเรื่องออกเรือนของนางนั้นสำคัญจึงคิดมองหาผู้คนใกล้ตัว ที่รู้จักนิสัยใจคอของซือเอ๋อสักหน่อยท่านอ๋องคิดเห็นว่าอย่างไร เฉิงอ๋องต้าจวินหลุบตามองกระดานหมากนิ่งคิดสักครู่เสี่ยวซือมีนิสัยดื้อรั้นเกินสตรีเกรงว่าคงหาผู้กำราบนางยากอยู่สักหน่อย หยวนหยูเหวินคิ้วกระตุกเสี่ยวซือท่านอ๋องผู้เมินเฉยเหล่าบุปผางามเรียกขานน้องสาวของเขาอย่างเอ็นดูเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน อ๋องหนุ่มวางเม็ดหมากบนกระดานล้อมทิศการเดินตัวหมากของสหายโดยไม่สนใจเสียงหึมหำในลำคอของแม่ทัพปราบทักษิณหยวนอี้ชิงมองบิดาสลับกับเฉิงอ๋อง เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงไร้เดียงสาเรียกสายตาของสองบุรุษ มายังเขาเป็นตาเดียว ท่านอาเมิ่งบอกว่าท่านอาจะออกเรือนให้ข้าขอรับ ฮ่าฮ่าฮ่าอี้ชิงท่านอาเมิ่งบอกว่าจะออกเรือนให้เจ้าแล้วเจ้ารู้หรือว่าการออกเรือนคือสิ่งใดหยวนอี้ชิงครุ่นคิดจนคิ้วขมวดเอียงคอเอ่ยถามผู้เป็นบิดาด้วยความใคร่รู้แล้วการออกเรือนคือสิ่งใดหรือขอรับ ฮ่าฮ่าเจ้าก้อนกลมหยวนหยูเหวินขบขันความไร้เดียงสาก่อนเอื้อมไปลูบหัวลูกชายอย่างเอ็นดูเฉิงอ๋องต้าจวินมุมปากยกโค้งขึ้นเล็กน้อยกวักมือเรียกเด็กชายให้เอียงตัวเข้ามาใกล้ อ๋องหนุ่มป้องปากกระซิบบอกหยวนอี้ชิงก่อนเด็กชายทำตาโตพยักหน้าหงึกงึกมีความลับอะไรกันบอกข้าด้วยสิหยวนหยูเหวินมองอ๋องหนุ่มและลูกชายคุยรู้เรื่องกันอยู่สองคน จึงนึกอยากรู้บ้างหยวนอี้ชิงนั้นฉีกยิ้มแทนคำตอบจนตาหยีเป็นเส้นตรงความลับนี้ราคาแพงเจ้าจะยอมจ่ายให้เปิ่นหวางหรือ เฉิงอ๋องเลิกคิ้วมองสหายความลับนี้ราคาแพงนักคงไม่พ้นได้ลิ้มลองรสการทุบตีของแม่ทัพน้อยเป็นแน่แม้ใบหน้าจะราบเรียบสักหน่อยแต่หยวนหยูเหวินกลับรู้สึกว่ามันช่างกวนเบื้องล่างเขาเหลือเกินลอบเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันนึกในใจประเดี๋ยวไล่เฉิงอ๋องผู้นี้กลับไปแล้วค่อยหลอกล่อล้วงความลับเอาจากลูกชายของตนก็ยังไม่สาย หยวนเมิ่งซือรู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจยิ่งนักที่ตนรอดพ้นออกมาจากจวนได้โดยสวัสดิภาพนางหยุดซื้อเครื่องประทินผิวแปลงโฉมในระหว่างทางให้ดูคล้ายคุณชายหน้าหยกมากที่สุดแต่ด้วยใบหน้าที่งดงามนั้นภาพลักษณ์จึงยังคงติดไปทางคุณชายหน้าหวานอยู่หลายส่วนเส้นทางมาตลาดใต้ดินนั้นถูกนางจดจำได้เป็นอย่างดีถึงเคยมาเพียงหนึ่งหนก็สามารถมาถูกได้โดยไม่หลงแม้แต่น้อย ก้าวเข้ามาสมาคมรับจ้างอย่างมั่นอกมั่นใจมากกว่าครั้งก่อนกวาดตาสังเกตรอบบริเวณวันนี้ดูบางตากว่าครั้งก่อน ค่อยเลื่อนไปสบตากับหลงจู้คนหนึ่งมีเรื่องอันใดให้สมาคมรับจ้างรับใช้ขอรับหลงจู้รูปร่างสูงใหญ่ใบหน้าดุดันก้มถามคุณชายหน้าหวานหยวนเมิ่งซือ กางพัดจีบออกมาโบกสะบัดอย่างคุณชายเจ้าสำราญเลียนแบบท่าทางของเกาเจ๋อฟางไม่มีผิดเพี้ยนข้ามาพบคุณชายเกามิทราบผู้ใดต้องการพบนายท่านสีหน้าหลงจู้เข้มขึ้นเมื่อคุณชายหน้าหวานเอ่ยถึงนายของตนเกาเจ๋อฟางถือเป็นบุคคลลึกลับพอเทียบขั้นกับผู้ก่อสร้างตลาดใต้ดินแห่งนี้กระทั่งนักฆ่าของสมาคมรับจ้างที่รู้จักเจ้านายตนเองยังแทบนับนิ้วได้และมีคนอีกหลายประเภทเช่นกันที่หยิ่งผยองวางอำนาจถือดีเรียกนายท่านแล้วถูกเล่นงานจนเกือบปางตาย ท่านลุงช่วยเรียนท่านพี่เกาว่าอาหลันมาขอพบขอรับ หยวนเมิ่งซือหุบพัดลงฉับเอ่ยเป็นการเป็นงานสายตาผู้คนคิดเช่นไรเหตุใดซือเจ๊จะมองไม่ออกหลงจูผู้นี้มีไหวพริบดีคงเพราะพบเจอคนประเภทลูกคนใหญ่คนโตมามากถึงได้ชักกระบี่ไว้ได้อย่างว่องไวปานนี้ จิตวิทยาขั้นพื้นฐานที่เคยอ่านเจอคือมิควรใช้คำพูดอย่างคุณชายปัญญาอ่อนพวกนั้นเพราะมีแต่นางจะถูกตะเพิดควรเลือกใช้ถ้อยคำสนิทสนมให้เห็นถึงความสนิทสนมกับเจ้านายของเขาซึ่งให้การคบหาจริงๆโปรดรอสักครู่ขอรับหลงจู้กำหมัดเดินหายไปบนชั้นสอง อยู่เกือบหนึ่งเคอ หมายเหตุหนึ่งเคอเท่ากับสิบห้านาทีค่อยกลับลงมาผายมือเชื้อเชิญนางอย่างสุภาพนอบน้อมมากกว่าเดิมอาหลันเกาเจ๋อฟางเลิกคิ้วสงสัยในมือยกถ้วยน้ำชาขึ้นจิบดวงตาสอดสายอย่างระแวดระวังตัวเป็นพิเศษ แล้วจะใครเล่าก็ข้าอย่างไรหลันหลันข้าเพียงแปลงโฉมออกมาเพราะกลัวว่าจะมีผู้คนมาเห็นข้าเข้าเท่านั้นเองหยวนเมิ่งซือยกมือขึ้นชี้ตัวเองเกาเจ๋อฟางเพ่งมองอยู่ครู่หนึ่งถึงได้ร้องอ้อค่อยเชิญนางนั่งลงจัดแจงรินน้ำชาให้ด้วยกิริยาแตกต่างจากเมื่อครู่ไปถนัดตาที่แท้ก็แม่นางน้อยผู้นั้นเองข้านึกอยู่เชียวว่าเจ้าจะต้องกลับมาในเร็ววันหยวนเมิ่งซือดื่มชาจนหมดถ้วยด้วยความกระหายแล้วเอ่ยถามถึงเรื่องธุระสำคัญพี่เกามีที่ดินเหมาะๆบ้างหรือไม่ข้าได้ที่สวยๆตามที่เจ้าต้องการรอสักครู่เถิดประเดี๋ยวสหายข้าก็มาถึงแล้วค่อยไปดูพร้อมกันเลยได้สิ หยวนเมิ่งซือรินชาใส่ถ้วย พลางชมนกชมไม้นอกหน้าต่าง ระหว่างรอ ความจริง นางนึกว่าตลาดใต้ดินนั้นจะแออัดไม่น่าภิรมย์แต่มันกลับมีความเป็นธรรมชาติสูง ต่างจากที่จินตนาการไว้มาก คาดว่าผู้ก่อตั้งตลาดใต้ดินคงทำนุบำรุงอย่างดี นั่นไง มาพอดี นางหันตามทิศทางปลายนิ้วของเกาเจ๋อฟาง ซึ่งชี้ไปยังผู้มาใหม่ ขออภัยที่ทำให้คุณชายต้องรอ ข้าซุนเว่ยหมิน เจ้าของตลาดใต้ดินแห่งนี้ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่แม่ทัพน้อยให้ความสนใจกับตลาดเล็กๆของข้า ผู้มาใหม่ยกมือขึ้นกำหมัด ใบหน้างดงามเหนือเหล่าสตรี ในอาภรณ์สีอ่อนอย่างเช่นเคย ก้าวเดินเข้ามาด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ซุนเว่ยหมิน นั้นได้ฟังเรื่องเล่าของหญิงสาว มาจากเกาเจ๋อฟางบ้าง เห็นว่านางดูน่าสนใจตามคำของสหายจริง จึงไม่คิดปิดบังตัวตนต่อคนตรงหน้า หยวนเมิ่งซือ อ้าปากหวอ มองคนงามที่นางชมชอบ ด้วยความตะลึงพรึงเพริด ไอ้หยา ซือเจ๊มีตาแต่ไร้แววตั้งแต่เมื่อไร ถึงได้มองคนใหญ่คนโต เป็นคณิกาไปได้อย่างไร ควรทำอย่างไรดี ทรุดเข่าลงไปกอดขาขอโทษ คนงามดีหรือไม่ เผื่อจะได้กำไรจากการลูบคลำกลับมาเล็กๆน้อยๆ ต้องขออภัยคุณชายซุนอย่างสูง ข้านั้นช่างมีตาแต่หามีแววไม่ ถึงได้มองท่านผิดไป ตลาดใต้ดินนั้น มีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วทั้งแคว้นต้า คุณชายซุนอย่าได้ถ่อมตัวไปเลย ตอนนี้ข้าปลอมตัวออกมา คงไม่สะดวก หากท่านเรียกแม่ทัพน้อย โปรดเรียกข้าว่า หลันหลันเถิด หยวนเมิ่งซือกำหมัดตอบ ขออภัยคุณชายซุนผู้ก่อตั้งตลาดใต้ดิน ไม่เป็นไร เกาเจ๋อฟางมาพูดคุยกับข้าเรื่องที่ดิน ข้าเลยนึกขึ้นได้ว่า ตนเองนั้นมีเรือนอยู่หลังหนึ่ง เพิ่งปรับปรุงเสร็จ ยังไม่รู้ว่าจะใช้ทำประโยชน์ใด มิทราบว่าสนใจหรือไม่ จริงหรือ พาข้าไปดูหน่อย แม่ทัพน้อยร้องถามด้วยความสนใจ เต็มเปี่ยม ยกมือนับนิ้วคิดกำไรขาดทุน แล้วเห็นว่าอาคารปรับปรุงใหม่ ย่อมดีกว่าพื้นที่ว่างเปล่า อย่างนี้เข้าทางซือเจ๊ยิ่งนัก ประหยัดทรัพย์ ประหยัดแรงไปได้มากเชียว อย่างนั้นตามข้ามา หยวนเมิ่งซือลุกตามเกาเจ๋อฟางและซุนเว่ยหมินไปยังปีกระเบียงด้านข้างเกาเจ๋อฟางชี้ปลายพัดไปยังเรือนไม้รูปทรงแปลกตาทว่ากลับคุ้นตาสำหรับนางเรือนไม้ตั้งอยู่ตรงข้ามกับสมาคมรับจ้างพอดิบพอดีทั้งตัวเรือนภายนอกได้รับการปรับปรุงขึ้นใหม่นั้นดูใหม่เอี่ยมสะอาดสะอ้าน แม่ทัพน้อยไม่อาจปล่อยความคับข้องของนางให้ผ่านเลยไปเรือนไม้หลังนี้มีรูปแบบทันสมัย เกินกว่าที่ความรู้ความสามารถของคนในยุคนี้จะสร้างขึ้นได้คิ้วพระชันเสี้ยวขมวดคิ้วมุ่นในใจมีความหวังแม้จะริบหรี่ก็ตาม ก็ถือว่าอาจมีคนจากโลกเดียวกันหลงเหลืออยู่ในร่างผู้อื่นเช่นนาง เป็นอย่างไร ถูกใจหรือไม่หยวนเมิ่งซือ ปลายตามองซุนเว่ยหมิน อาคารแปลกตาเช่นนี้ท่านเป็นผู้คิดค้นเองหรือท่านไปนำมาจากที่ใด สีหน้าแววตาของซุนเว่ยหมินและเกาเจ๋อฟางสงบนิ่ง ริมฝีปากแย้มยิ้มไปไม่ถึงดวงตา ข้าเคยเห็นมาจากแดนดินห่างไกลหยวนเมิ่งซือไม่แน่ใจว่าบุรุษตรงหน้านั้นอาจจะใช่ อย่างที่นางตั้งความหวังไว้หรือไม่ทางเดียวคือต้องพิสูจน์ข้าเคยฝันเห็นกล่องใบใหญ่แต่ขนาดของมันบางเพียงฝ่ามือเท่านี้มีแสงสว่างจ้ารวมถึงมีผู้คนเข้าไปอยู่ในนั้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจท่านว่าสิ่งที่ข้าเห็นมันมีอยู่จริงหรือไม่ นางกำลังยกสมาร์ททีวีจอกว้างของตนขึ้นมาทดสอบพวกเขาขอร้องละขอร้องละตอบซือเจ๊ที เจ้าว่าอย่างไรข้าก็ว่าอย่างนั้น แล้วท่านคิดอย่างไรกับเรือที่สร้างจากเหล็กหนาสามารถดำน้ำลงไปได้ลึกอีกสิบลี้โอ้น่าสนใจยิ่งข้าอยากเห็นสิ่งในความฝันของเจ้าเลยเชียว หยวนเมิ่งซือกรอกตามองบนกับคำตอบของซุนเว่ยหมินซึ่งมิได้ช่วยนางแม้แต่น้อยเอาเถอะมีเวลาอีกมากในการล้วงความลับอย่างไรนิสัยของพวกนางดูเข้ากันได้ดีผูกมิตรไว้ก็ได้ประโยชน์มากกว่า ข้าตกลงซื้ออาคารหลังนี้ ดียิ่งข้าจะได้มีเพื่อนบ้าน เกาเจ๋อฟางโบกสะบัดพัดเข้าหาตัวแผ่วเบา แย้มยิ้มกว้างจนเห็นลักยิ้มพิฆาตใจสาวเฮ้อความหล่อทิ่มตายิ่งนัก เรือนข้าก็อยู่ด้านข้างตรงนั้นมีปัญหาใดก็มาปรึกษาข้าได้ หยวนเมิ่งซือมองเรือนไม้ข้างเคียงในรูปแบบเดียวกับเรือนไม้ที่นางตกลงซื้อด้วยความยินดี การลงทุนครั้งนี้ของซือเจ๊ดูท่าแล้วว่าได้กำไรหลายต่อทั้งเงิน และเพื่อนบ้านขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ อะไรมันจะดีต่อใจได้ ถึงเพียงนี้ ซุนเว่ยหมินและหยวนเมิ่งซือนั่งลงเขียนสัญญาตกลงซื้อขาย มือเรียวตวัดปลายพู่กันลงนามอักษรจีนแซ่ยืนยันโดยมีเกาเจ๋อฟางเป็นพยานในการค้าขายครั้งนี้ นางวางตั๋วเงินจำนวนหนึ่งพันตำลึงลงบนโต๊ะเจ้าแม่ปล่อยเงินกู้อย่างนางมีรสนิยมยืดอกพกเงินสดเท่านั้น ยินดีที่ได้ทำการค้ากับเจ้า ซุนเว่ยหมินยื่นมือมาตรงหน้าช้าก่อนโลกนี้รู้จักวิธีการจับมือแบบชาวตะวันตกแล้วหรือ วิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนตลาดใต้ดินแห่งนี้มีดาบอาหรับจากทะเลทรายมาวางขายได้แล้ววัฒนธรรมของชาวตะวันตกจะไม่แพร่กระจายมาจากเหล่าพ่อค้าได้อย่างไร หยวนเมิ่งซือยื่นมือไปจับเช่นกันทั้งยังยื่นมือจับกันกับเกาเจ๋อฟางคนทั้งสองมีสีหน้าแปลกใจเล็กน้อยแต่ไม่กล่าวสิ่งใดนางขอเข้าไปดูสถานที่จริง ทั้งยังอยู่พูดคุยกับพวกเขาเรื่องอุปกรณ์ตกแต่งภายในน่าแปลกที่ซุนเว่ยหมินและเกาเจ๋อฟางกลับเข้าใจสิ่งที่แม่ทัพน้อยอธิบายได้ไม่ยากต้องการโต๊ะแบบใดเก้าอี้แบบใดพวกเขาล้วนตอบสนองต่อสิ่งที่นางเอ่ยได้อย่างเข้าใจราวกับเคยเห็นมากับตา เจ้าตกลงซื้อเรือนของข้าคิดจะเปิดกิจการใดรู้ใช่หรือไม่ว่าตลาดใต้ดินนี้มีเพียงกฎหมู่ตั้งศาลเตี้ยกันเองกฎหมายของเจ้าไม่สามารถช่วยจัดการได้ หยวนเมิ่งซือเสยยิ้มเจ้าเล่ห์แววตาวาววับเพราะรู้ถึงได้มาอย่างไรเล่ายิ่งกฎหมายเอาผิดไม่ได้นางยิ่งชมชอบ สำรวจตลาดและลักษณะนิสัยของผู้บริโภคแล้วกิจการกอบโกยเงินของนางทางสะดวกไร้คู่แข่งอย่างนี้จะปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปได้อย่างไรมันไม่ใช่สันดานเอ้ยนิสัยของซือเจ๊ใหญ่แห่งเกาะฮ่องกง โรงประมูลควบคู่ไปกับการปล่อยเงินทองให้ผู้อื่นหยิบยืม จะพูดว่าปล่อยเงินกู้ก็กระไรอยู่พูดว่าให้ผู้อื่นหยิบยืมนั้นรื่นหูกว่า กิจการของเจ้าฟังแล้วน่าสนใจมันเป็นอย่างไรหรือ เกาเจ๋อฟางขยับเก้าอี้เข้ามาฟัง คำบอกเล่าจากนางหยวนเมิ่งซือจึงร่างโครงการใหญ่ให้บุรุษทั้งสองรับทราบโรงประมูลนั้นนางต้องการใช้เป็นสถานที่แลกเปลี่ยนสินค้าหรือสิ่งมีค่าในราคาที่เท่าเทียมกัน รวมถึงการค้าขายข่าว ตามใบสั่งของลูกค้าในส่วนนี้เกาเจ๋อฟางเสนอตนขอเป็นหุ้นส่วนสมาคมรับจ้างของเขาส่วนมากรับงานจัดการผู้คนในรายชื่อผู้ว่าจ้างเห็นว่า เพิ่มการสอดแนมขึ้นก็ไม่เหลือบ่ากว่าแรง ทั้งยังสามารถออกปากใช้สอยลูกน้องในสมาคมได้อย่างเต็มที่ หยวนเมิ่งซือเขียนสัญญาส่วนแบ่งของนางต่อรองในส่วนของนางเจ็ดส่วนของเขาสามส่วน เกาเจ๋อฟางเบ้ปากเหน็บแนมแต่ก็ยอมตกลงด้วยดี ด้านปล่อยเงินกู้ซุนเว่ยหมิ่นนอกจากจะเป็นเจ้าของตลาดใต้ดินเขายังมีหอโคมเขียวใหญ่ที่สุดในเขตรู้จักผู้คนมากมายเลยอาสาสอดส่องคอยหาคนหลบหนีหนี้ให้นาง เย็นมากแล้วพี่ซุนพี่เกาข้าคงต้องขอตัวกลับก่อนเดี๋ยวคนที่จวนจะสงสัยเอาได้ อาหลันแล้วเจอกันใหม่แล้วเจอกันแม่นางน้อยพี่ชายทั้งสองรักษาตัวด้วยเพียงระยะเวลาไม่นานพวกนางทั้งสามกลับสนิทสนมกันได้อย่างรวดเร็วหยวนเมิ่งซือโบกมือล่ำลาพวกเขาสักครู่แล้วจึงใส่ตีนผีกลับจวน นางเตร็ดเตร่อยู่ภายนอก เห็นท้องฟ้ามืดครึ้มได้ที่แล้วจึงลอบเข้าจวนมองทางนั้นทีทางนี้ทีก็เห็นว่าทางโล่งรีบวิ่งกลับเรือนจื่อเถิงสุดฝีเท้าซือเอ๋อเที่ยวเล่นภายนอกเป็นอย่างไรบ้างท่านแม่ แสงเทียนภายในเรือนสว่างวาบขึ้นฉับพลันทั่วบริเวณชิ้นเหมยจูเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนมากกว่ายามปกติถึงสองส่วนทำเอาแม่ทัพน้อยถึงกับเข่าอ่อนยวบทรุดตัวลงกับพื้นอย่างหมดแรงใบหน้า แย้มยิ้มทว่าติดเหี้ยมเกรียมของมารดานั้น พาให้ขนทั้งร่างของนางลุกชันขึ้นทั้งร่างคืนนั้นหยวนเมิ่งซือถูกมารดาสั่งลงโทษนั่งคุกเข่าสำนึกผิดอยู่เป็นเวลาถึงสองชั่วยามเต็มตั้งแต่ต้นขาจนถึงปลายเท้าชาหนึบไร้ความรู้สึกไม่สามารถขยับได้ร้อนถึงหยวนหยูเหวินต้องมาอุ้มน้องสาวขึ้นไปส่งถึงห้องนอนตามคำเชิญของสาวใช้และบ่าวชายของนาง จบตอนที่แปดค่ะ